EP2075 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 10569/2558 พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุด โจทก์ บริษัทเจ้าพระยากับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสามตาม พระราชบัญญัติปุ๋ย พ.ศ. 2518 มาตรา 3 4 30 32 35 63 64 71 72 72/5 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 91 และนับโทษ จำเลยที่ 2 และที่ 3 ต่อจากโทษของ จำเลยที่ 2 และที่ 3 ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 4222/2555 ของศาลชั้นต้น จำเลยทั้ง 3 ให้การรับสารภาพ และจำเลยที่ 2 กับที่ 3 รับว่า เป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยทั้ง 3 มีความผิดตามพระราชบัญญัติปุ๋ย พ.ศ. 2518 มาตรา 30 อนุ 1 อนุ 4 วงเล็บเดิม 32 อนุ 5 วงเล็บเดิม 35 วงเล็บเดิม 62 วงเล็บเดิม 64 วรรคหนึ่ง แก้ไขใหม่ 66 วงเล็บเดิม 72 วรรคหนึ่ง วงเล็บแก้ไขใหม่ ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 การกระทำของจำเลยทั้ง 3 เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานร่วมกันผลิตปุ๋ยเคมีปลอมเพื่อการค้าและผลิตปุ๋ยเคมี ที่ต้องขึ้นทะเบียนแต่ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นกรรมเดียวเป็นผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษฐานร่วมกันผลิตปุ๋ยเคมีปลอมเพื่อการค้าซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดแต่ เพียงบทเดียว ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำเลยที่ 1 ปรับ 50,000 บาท จำเลยที่ 2 และที่ 3 จำคุกคนละ 5 ปี ฐานร่วมกันขายปุ๋ยเคมีปลอมและขายปุ๋ยเคมีชนิดที่ต้องขึ้นทะเบียนแต่ ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐาน ร่วมกัน ขายปุ๋ยเคมีปลอมซึ่งเป็นกฎหมาย บทที่มีโทษหนักที่สุดแต่เพียงบทเดียวตามประมวลกฎหมายยามาตรา 90 จำเลยที่ 1 ปรับ 120,000 บาท จำเลยที่ 2 และที่ 3 ให้จำคุกคนละ 3 ปี จำเลยที่ 1 รวมปรับ 170,000 บาท จำเลยที่ 2 และที่ 3 รวมจำคุก คนละ 8 ปี จำเลยทั้ง 3 ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา 78 ลดโทษให้ กระทงละกึ่งหนึ่ง จำเลยที่ 1 ปรับ 85,000 บาท จำเลยที่ 2 และที่ 3 จำคุกคนละ 4 ปี หากจำเลยที่ 1 ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา 29 และให้นับโทษจำเลยที่ 2 และที่ 3 ในคดีนี้ต่อจากโทษในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 3974/2556 ของศาลชั้นต้น จำเลย ทั้ง 3 อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน จำเลยทั้ง 3 ฎีกา โดย ผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อ ในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยทั้ง 3 ข้อแรกว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาสำหรับจำเลยที่ 1 ชอบหรือไม่ โดยจำเลยทั้ง 3 ฎีกาว่า ในวันที่โจทยื่นฟ้องและศาลมีคำสั่งประทับฟ้องนั้น จำเลยที่ 1 มี นายสันติสุขเป็นกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนตามหนังสือรับรอง ดังนั้น ในวันที่โจทยื่นฟ้อง โจทก์จึง ไม่ได้นำตัวกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนจำเลยที่ 1 มาศาลนั้นเห็นว่าการฟ้องคดีอาญาต่อบริษัทจำกัดซึ่งเป็นนิติบุคคล ต้องมีกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัท ซึ่งเป็นผู้แทนบริษัทจึงจะ ดำเนินคดีได้ ข้อเท็จจริงปรากฏตามหนังสือรับรองว่า ระหว่างวันที่ 14 สิงหาคม 2555 ถึงปัจจุบันวงเล็บ วันที่ 29 พฤศจิกายน 2555 บริษัทเจ้าพระยาโภคภัณฑ์จำกัดจำเลยที่ 1 มีนายสันติสุขเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อและประทับตราสำคัญของบริษัทกระทำการแทนจำเลยที่ 1 เมื่อคดีนี้ โจทก์ฟ้องจำเลยที่ 1 ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2555 แม้นฟ้องจะระบุว่า จำเลยที่ 2 และที่ 3 เป็นกรรมการ ผู้มีอำนาจกระทำการแทนจำเลยที่ 1 ก็ตาม แต่ขณะยื่นฟ้อง นายสันติสุขเป็นกรรมการ ผู้มีอำนาจกระทำการแทนจำเลยที่ 1 แล้ว ดังนี้ โจทก์ จึงต้องนำตัวนายสันติสุข มาส่งศาลชั้นต้นพร้อมคำฟ้อง เมื่อโจทก์ไม่ได้ ตัวนายสันติสุขมาศาล ต้องถือว่าจำเลยที่ 1 ไม่มีตัว อยู่อย่างสมบูรณ์ตามกฎหมาย และต้องถือว่าโจทก์ไม่มีตัวจำเลยที่ 1 มาศาล ในวันฟ้องด้วย การที่ศาลชั้นต้นประทับรับฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ 1 จึงเป็นการไม่ชอบตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 165 วรรคหนึ่ง และทำให้การดำเนินกระบวนพิจารณาสำหรับจำเลยที่ 1 หลังจากนั้นเป็นการไม่ชอบด้วย ฎีกาของ จำเลยทั้ง 3 ข้อนี้ฟังขึ้น และไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาของจำเลยที่ 1 ต่อไป มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่ 2 และที่ 3 ข้อต่อไปว่าการกระทำของจำเลยที่ 2 และที่ 3 เป็นกรรมเดียว หรือไม่ โดยจำเลยที่ 2 และที่ 3 ฎีกาว่าการกระทำของจำเลยที่ 2 และที่ 3 เกิดจากเจตนาเดียว แม้นจะนำ ไปจำหน่ายก็เป็นไปตามเจตนาเดิมที่ผลิตขึ้น เพื่อการค้านั้นเห็นว่าการร่วมกันผลิตปุ๋ยเคมีปลอมและปุ๋ยเคมีที่ไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนเพื่อการค้ากับ การ ร่วมกันขายปุ๋ยเคมี เป็นความผิดซึ่งอาศัยเจตนา ในการกระทำความผิดแยกต่างหากจากกันได้ แม้น ปุ๋ยเคมีปลอมและปุ๋ยเคมีที่ไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนที่ขายไป จะเป็นส่วนหนึ่งของปุ๋ยเคมีปลอม และปุ๋ยเคมีที่ไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนที่จำเลยที่ 2 และที่ 3 ร่วมกันผลิตเพื่อการค้า และ จำเลยที่ 2 และที่ 3 ได้ขายไป ในช่วงเวลาเดียวกันก็ตาม แต่การกระทำของจำเลย ที่ 2 และที่ 3 แสดงให้เห็นว่า จำเลยที่ 2 และที่ 3 มีเจตนาแยก การร่วมกันผลิตปุ๋ยเคมีปลอมและปุ๋ยเคมีที่ไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนเพื่อการค้า ต่างหากจากการร่วมกันขายปุ๋ยเคมีดังกล่าว ตั้งแต่จำเลยที่ 2 และที่ 3 ร่วมกันขาย ให้แก่ร้านชัดชัยการเกษตรแล้ว การกระทำของจำเลย ที่ 2 และที่ 3 จึงเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 หากใช่กรรมเดียวกันไม่ ฎีกาของจำเลยทั้ง 3 ข้อนี้ฟังไม่ขึ้น พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกคำสั่งของศาลชั้นต้นที่ประทับฟ้องจำเลยที่ 1 ยก คำพิพากษาศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์สำหรับจำเลยที่ 1 นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญา มาตรา 91 เมื่อปรากฏว่า ผู้ใด ได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าการเพิ่มโทษ ลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตามเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว โทษจำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้มาตรา 91 อนุ 1 10 ปี สำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูง ไม่เกิน 3 ปี มาตรา 91 อนุ 2 20 ปี สำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน 3 ปีแต่ไม่เกิน 10 ปี มาตรา 91 อนุ 3 50 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน 10 ปีขึ้นไป เว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษ จำคุกตลอดชีวิต ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 165 ในคดีซึ่งพนักงานอัยการเป็นโจทก์ในวันไต่สวนมูลฟ้อง ให้จำเลยมาหรือคุมตัวมาศาล ให้ศาลส่งสำเนาฟ้องแก่จำเลย รายตัวไปเมื่อศาลเชื่อว่าเป็นจำเลยจริงแล้ว ให้อ่านและอธิบายฟ้องให้ฟังและถามว่า ได้กระทำผิดจริงหรือไม่ จะให้การต่อสู้อย่างไรบ้าง คำให้การของจำเลยให้จดไว้ ถ้าจำเลยไม่ยอมให้การ ก็ให้ศาลจดรายงานไว้และดำเนินการต่อไปมาตรา 165 วรรค 2 จำเลย ไม่มีอำนาจนำพยานมาสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง แต่ทั้งนี้ ไม่เป็นการตัดสิทธิ์ในการที่จำเลยจะมีทนายมาช่วยเหลือ มาตรา 165 วรรค 3 ในคดีราษฎรเป็นโจทก์ ศาลมีอำนาจไต่สวนมูลฟ้องลับหลังจำเลย ให้ศาลส่งสำเนาฟ้องแก่จำเลยรายตัวไป กับแจ้งวันนัดไต่สวนให้จำเลยทราบ จำเลยจะมาฟังการไต่สวนมูลฟ้อง โดยตั้งทนายให้ซักค้านพยานโจทก์ด้วยหรือไม่ก็ได้ หรือจำเลย จะไม่มา แต่ตั้งทนายมาซักค้านพยานโจทก์ก็ได้ ห้ามมิให้ศาลถามคำให้การจำเลย และก่อนที่ศาลประทับฟ้อง มิให้ถือว่าจำเลย อยู่ในฐานะเช่นนั้น